อาตูโดดไม่ถึงว่ะต้องโดดตรงนี้ว่ะ
ของโนฟี่เหลืออีกอันเดียวใช่
เดือนนี้ขอยอมกินมาม่าดีกว่า
เย็ดเค เสียดีก็ยอมกินมาม่าดีกว่าว่าซ่าน
ไปละเฮ้ยมีตัวต่อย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 
ต่อยมัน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 
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่เลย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 เดี๋ยวหัวเลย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 
เอายังเอายัง เอายังเร็วๆดิ เอายังเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย ไปเก็บปืนคนหนึ่งก็ได้นะดูทรงละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บปืน
นี่มาอยู่เนี่ย เร็วดิ เฮ้ยมาต่อยกู เร็วๆเฮ้ยมันไปมันไปป้อมมันไปมันไปกับอ่า หนูนาอือหือเรียบร้อยกูไปละ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันดำดำ
มาตายหาละ
ดำดำ
อืม
ไหนมันน่ะ
ตายละตายละ
โอ้ เราก็ได้ปืนแล้วนะ
โอ้เองก็ช้าเนาะ
อ้าวก็เพิ่งได้อะ
มันต่อยกันอ่ะนี่ออกทำไมอ่ะ
เออดีหนีทำไมอ่ะลงมาตั้งสี่คน
อืม
<laughs> มาดิ อ่ะ เจ็บเจ็บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สองตัว
มันอยู่ไหนนะไม่บอกเหรอโอ
มี
้
มีสุสานมีสุสานนั่นแหละ เฮ้ยจะเป็นไงวะ
ไปแล้ว
เล่นเกมดีกว่าจัดคาราโอเกะดีกว่า นะ ตายแล้วสองตัวแน่
คิวฟรี คิวฟรีสปอร์ต กระบาลลั่น
Mana soal qualify?
ก๊อปปี้หมวกกูเหรอมึงก๊อปปี้หมวกกูเหรอ
Double kill.
Iya, nak soal yang.
ก๊อปปี้โชว์
ของยังไม่หมดเลย ของยังเยอะ
Tiga poin mega
พันสองแล้ว
ไม่หรอกเมกา
Triple kill.
เอาเอาเอา
ก๊อปปี้อ่ะก๊อปปี้ก๊อปก๊อปปี้อ่ะพวกมึงอ่ะ
ไหนอ่ะ
ก๊อปปี้เหรอ
Quadra kill.
ดีดมาทำไม ดีดมาทำไมครับน้อง
Jadi kulu ku cetak
ดูดิใครได้ก่อน
Eh,
<laughs>
aku aku cetak je mangat sikit.
ดีดให้มันแม่นหน่อยนะครับ <laughs> มันจ้าผมไม่ได้ไปตีนี่วะ
Song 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 kuai jadi pak dah. Tak song ni.
แฟนแฟนตัวนั้นหนู กี่ตัวเหรอ
อืม
Dominating.
ไปเอาตาย
หมดตีหมดตี หมดตีไปดิหมดตีไปหมดตีไปดิอืมห้าวเด็กมันห้าว เด็กมันห้าวเด็กเด็กมันห้าว
นั่นเนาะ
ไม่เจอตัวเลยว่ะ เออสักตัวหนึ่ง
แกอยู่นี่หว่า สู้ที่ไหนดีวะ ตัวเนี้ย
ไปตรงไหน ไปตรงนั้น
อ่ะมึงตัวเอาไอ้ดรอปด้วยข้างหน้า เข้าหัวแล้ว ตรงเอวเข้าหัวแล้ว แห่หัวแตกไปดิน้อง เป็นอะไรครับ
เฮ้ยสกามันลุกนั่งได้เหรอวะ
Unstoppable.
ลุกนั่ง
โอ้ไอ้เชี่ยกูตาย ในวในไอวอตัวหนึ่ง มันปั๊มยาอยู่
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยแม่งโคตรเจาะเลยไอ้ลูฟี่มึงไปตามทำไมวะ เออ เร็วเร็วเร็วลูฟี่เล่นที่เดิมที่เดิมเลย โอ้โหของโคตรเยอะ
โอเค
มันมันตายไปตัวหนึ่งอะตีมันอะ โอ้โหลูฟี่ไม่ทำเกมเลยว่ะ
มีสองตัว
ตายเพราะลูฟี่เนี่ยเออเก็บของเสร็จละ
โอ้สวยตัวนึง
ดาว
Rampage.
เข้าหัวแล้วใช่
ดาว
เจ็บไอ้มันเหลือตัวเดียวแล้วมันเหลือตัวเดียวแล้ว มันไอตัวนี้เขาเจ็บเลย ตาย เฮ้ย อือ
Killing spree.
อืม
Killing spree.
เฮ้ยไอ้สัสทำจริง
อย่างวะ
อืม
ไอ้มีตัวมีตัวมีตัว
ไปยังมี
เฮ้ย
มี
มีตัวมีตัวมีตัว
นี่ดิโอ้ ลงอีกเนี่ย
โอ้โหคาร่มเลยนะ
เฮ้ย ไม่ตายแน่บอกแล้ว
เออ
บนหลังคา ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บนหลังคาเนี่ย ตรงไหนนี่หลังคา
ลูฟี่ตัวปลอมแน่เลย ไม่ใช่ลูฟี่ตัวจริง
ความยาไม่ทันเลย
เดี๋ยวไปชุบให้
เออเอาบนหลังคาแม่ง
อยู่เท่ไอ้เหี้ยมึงอยู่เท่หรอ
มันเยอะจังวะ เออมันตายแล้วบนหลังคาตาย เฮ้ย
เอาเอาเอาโอ้ยหลังเยอะเลย ไอ้ไม่ทันจะปั๊มยาเลย
อะไรวะไม่ได้คิวอีกละ
มันเยอะเกิน
หลังโคตรเยอะเลยเมื่อกี้นี่ โอ้เสียดาย
ไก่เป็นนึง โอ้โหไม่ตายเจ็บนะเนี่ย ไม่ตาย เออได้สักคิวยังดี
มี
ขอละคิวนี้ ยังไม่ตายอีก ตายยากจังวะ
Killing spree.
โว้ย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  โอ้ยโอ้ยตายนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะใจเย็นดิทำยาแป๊บ
ไม่จะตายวงไอ้สัส
โอ้โห ไอ้วงไม่มีวะ นึง
ที่มันตายนี่หว่า
เฮ้ย โอ้ ตกใจ แม่ง
ขอไอ้วัวด้วย
ตกใจหมดเลย
มีตัวมามีตัวมา ดิ ว่าไงครับน้อง
เย้ยโคตรเยอะ
แบบนึงนะจ๊ะไอ้วัวจำไม่มี
อืมได้เก่งอีกแล้วอ่ะ
แหมได้ไปดิรออะไรอ่ะฮะ จะไปจุบเพื่อนละ เอาน้อยนาไปกิน ไปเอาน้อยนาไปกิน เอามาเกิน เอาไม่ตา มันจุบเพื่อนแล้ว
เจ็บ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 
Killing spree.
สวย
จานหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งดูนะอีกตัวหนึ่งนะอยู่ในบ้านนี่ วางไงจังหวะนี้
โคตรเดือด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  โคตรเดือดเรียบร้อยโอ้โหเดือดจริง
นี่หมด หมดเหรอ
อาร์ ไอ พี เอ็ม วี พี ป่ะครับผมเกมนี้โอ้โหสิบเอ็ด คิว เอ็ม วี พี จ้าน้องๆ <laughs>